สวัสดีครับ เอฟซีครับ พ่อแม่พี่น้องครับ มาแล้วครับ หวยล็อก งวดประจำวันที่ 16 สิงหาคมครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์พิจารณาไปนำกันครับ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุดครับ ใช้เป็นเพียงแค่แนวทาง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นครับ มาครับ มาเบิ่งมาวิเคราะห์ไปนำกันครับ หวยล็อก มี 5 มี 7 มี 8 ครับ เลขเด่นๆ เห็นชัดมาแน่ๆ ที่เด็ดหวยล็อก มี 0 มี 5 มี 7 มี 2 มี 9 ครับ รางวัลที่ 1 เด่น มี 2 มี 5 มี 7 มี 9 20 21 23 24 50 51 53 54 70 71 73 74 90 91 93 94 งวดที่แล้วครับ เข้าไปที่ 4 บน 41 ครับ มาตามต่อครับ งวดนี้จะเดินดีต่อบ่ครับ เอามาเบิ่งซองกันครับ วันที่ 16 สิงหาคม อยู่ในซองนี่มีเด่น 7 กับ 9 ครับ 7 มาชัวร์ 70 72 79 91 92 95 972 99 592 เด่น 7 กับ 8 มาแน่หนึ่งตัว เลขท้ายสองตัวมี 7 มี 37 57 87 77 80 85 86 ครับ มาเบิ่งหวยล็อก หน้าหวยล็อกครับ เด่น 7 กับ 9 ครับ 70 72 77 472 492 99 95 92 ครับ มาเบิ่งอาจารย์ประสิทธิ์ครับ ปักหลักร้อย มี 0 มี 1 มี 2 มี 7 มี 8 มี 9 ปักหลักสิบ มี 0 มี 2 มี 5 มี 7 มี 8 มี 9 ปักหลักหน่วย มี 0 มี 1 มี 2 มี 5 มี 7 มี 9 ผมว่านี่ครับ เข้าบ่อยครับ อาจารย์ประสิทธิ์นี่ครับ เลขหลักสิบแม่นมากเลยครับ ตรงนี้ครับ 5751 ครับ 5751 ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งเลยครับ 5751 ครับ ในวันที่ 16 สิงหาคมครับ ว่าจะเดินดีเข้าต่อบ่ครับ ให้เอฟซีไปวิเคราะห์เบิ่งครับ เบิ่งครับ ผลงานงวดที่แล้วครับ 46 ครับ จับใส่แบบนี้เข้าไปเลขล่างครับ 41 ครับ มาเทิงสองเลยครับ มาเบิ่งอีกงวดก่อนหน้านั้นครับ 336 ครับ เข้าไปที่บนครับ มาตามต่อครับ หางวดนี้จะมาบนบ่ครับ 57 51 หรือจะเป็น 52 บ่ครับ แต่ว่าเด่นๆ ผมว่า 51 ครับ นี่เป็น 50 51 57 เอฟซีไปวิเคราะห์ครับ จะเดินดีบ่ครับ 57 ตรงนี้ครับ มาเบิ่งอาจารย์ทองครับ มี 2 มี 5 มี 7 มี 9 ครับ 22 20 25 29 77 70 72 79 870 820 ครับ ข้อมูลสลากกินแบ่งฉลามขาวครับ เลขท้ายครับ มี 2 มี 5 มี 7 มี 9 0 5 7 8 อันนี้เอฟซีเพิ่นว่าเลขออมสินครับ มี 3 มี 4 มี 6 มี 7 เด่นๆ เลขท้ายนี่มี 5 กับ 7 ครับ เดินดีครับ นี่คืองวดที่แล้วครับ 6 ครับ 64 จับแบบนี้ 64 ครับ หรือจับมาใส่แบบนี้ก็ได้ครับ มาตามต่อครับ 7 75 บ่ครับ หรือจะเป็น 7 74 73 ก็ได้ครับ ผมว่านี่คือเลขเด่นครับ เป็น 7 ครับ มาหน้าต่อไปครับ เจาะเลขมี 0 มี 1 มี 4 ครับ 10 15 17 19 40 45 47 เลขท้าย 2 ตัวมี 5 มี 7 มี 8 78 73 74 76 79 83 84 86 89 ส่วนมากเลขเด่นนี่ก็เข้าบ่อยครับ นี่ชนอีกแล้วครับ นี่ให้ 7 มาครับ กับที่แล้วครับนี่ งวดที่แล้วครับ เด่น 6 ครับ เข้าไปที่ 6 ครับ เลขท้ายครับ นี่คือเลขท้ายมันแม่นคือกันครับ ให้ FC ไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ่งครับ ว่าจะเข้าอีกบ่ครับ เดินดีบ่ มาเบิ่งหนุ่มหวยล็อกครับ หนุ่มหวยล็อก มี 2 กับ 5 20 24 25 27 29 ชุด 2 ตัวมี 50 52 54 57 59 หนุ่มหวยล็อกเข้าครับ เข้าไปที่ 1441 ครับ เข้าตัวกลับครับ มาเบิ่งข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ มี 0 มี 2 มี 7 มี 9 302 805 307 392 397 805 809 895 896 02 05 07 09 92 95 97 96 ครับ ชุด 2 ตัวนี่เข้าครับ เลขเด่นก็ให้เข้าครับ ทีมงานครับ ทีมงานหวยล็อกครับ ไป 441 ตรงๆ เลยครับ มาตามต่อครับ ว่าจะเดินดีบ่ครับ หนุ่มหวยล็อกให้ 0 มาครับ โอ้ หวยล็อกสลากกินแบ่งรัฐบาลครับ ข้อมูลเลขท้าย 2 ตัว มี 3 มี 5 มี 7 มี 8 ชุดน่าจับตา มี 30 35 37 33 38 50 54 56 59 55 ครับ มาเบิงครับ นี่คือแบบเด่นๆครับ นี่คือผมว่า เขามาติดต่อหลายงวดครับ มาเบิงอาจารย์สมบุญกันครับ มีเด่น7กับ9ครับ อาจารย์สมบุญเด่น7กับ9มี2มี7มี9 2 5 7 9 สรุปชุด 3 ตัวมีดังนี้ครับ ให้ FC ไปเบิงวิเคราะห์พิจารณาเบิงครับ งวดที่แล้วเด่นเลขเด่นเขาครับ มาเบิงจุดสำคัญครับบัดนี้นี่ครับ ฉลากกินแบ่งรัฐบาล ชุด 2 ตัว 50 51 54 58 80 81 94 86 ที่วงกลมไว้นี่คือเด่นครับ 51ครับ มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ ตรงๆครับ มาเบิ่งงวดที่แล้วครับ ข้อมูลฉลากกินแบ่งรัฐบาลครับ 41ครับ เข้าไปที่บนครับ 041 43ครับ มาเบิ่งย้อนหลังไปอีกครับ งวดก่อนหน้านั้นอีกครับ 21ครับ 16 กรกฎาคมครับ เข้าไปที่เลขล่างครับ เข้าไปตรงๆเลยครับ 1 สิงหาให้41ครับ มาเบิ่งครับ 16 สิงหา 51ครับ สวยงามครับ สั่งก๋วยเตี๋ยวรอเลยครับ มาเบิ่งครับ ข้อมูลเลขท้าย2ตัวครับ เลขเคลียร์มี0มี4มี5มี7มี8ครับ สองตัวล่างมี7กับ8นี่ก็เดินดีครับ7เลขสองตัวมาโตครับ เลขล่างมาเดินดีครับสองงวดติดต่อกันครับ73 74 76 79 83 84 86 89มาเบิ่งครับงวดที่แล้วครับให้เด่น6ครับ เลขเด่นนี่เขาบ่อยครับ งวดวันที่16กรกฎาคมกับเขาครับเขาไปที่1ครับ1สิงหา ก็มา6ครับมาเบิ่งตามต่อครับว่า7กับ8สองตัวล่างสีมาบ่ครับในวันที่16สิงหาคมครับ มาตามไปต่อครับ นี่คือแบบ แสนรวยครับ แสนคมครับ แสนรวย สรุป นี่คือชุดผมมาเด่นๆชุดนะครับ02 52 72 92 4 5 2ครับ แสนรวย ดีมาก อันนี้อาจจะเป็นบนเป็นลางครับ77 70 71 72 73 74 76 79ผมว่าหลายอาจารย์ให้7ครับงวดนี้น่าสนใจมากที่70 70นี่ผมว่าชอบมากเลย71ครับ70ที่เป็น79นี่ก็สวยอยู่นี่ เขาบ่อยครับ นี่เป็น45เลขพี่เลขน้องครับ ถ้ามาบนครับ มาเบิ่งผลงานงวดที่แล้วครับ แสนคม งวดที่แล้วครับ1สิงหาคมครับ เข้าไปที่41ครับ มาเบิ่งย้อนหลังเข้าไปอีกครับ ในวันที่16กรกฎาคมครับ แสนรวยครับ เข้าไปกลับครับ21ครับ มาตามต่อครับแสนคมกับแสนรวย หน้าไหนจะเข้าครับ เด่นๆครับ02 52 72 92 45 52หรือจะเป็น24ก็ได้ครับนี่ จับใส่แบบนี้ก็ได้นะครับนะ มาได้คือกันครับ ผมว่าเด่นก็คือเป็น 4 นี่ครับ อีกแบบหนึ่งจับได้ครับ 42 จะเป็น 25 ครับ ข้อมูลสลากกินแบ่งครับ 77 70 71 72 73 74 76 79 ครับ มาตามต่อครับ วัดดวงครับ มี 0 มี 1 มี 4 ครับ ดีมากมี 15 17 19 45 47 49 29 219 249 378 เลขเด่นก็ให้อีก 7 แล้วครับ มาเบิ่งย้อนหลังครับ วัดดวงเข้าครับ วัดดวงเข้าครับ ดีที่สุดให้ 6 ครับ มาล่างครับ งวดนี้ดีที่สุดมี 3 กับ 7 ครับ วัดดวงมี 1 กับ 4 ครับ อาจารย์บรเมศ ข้อมูลสลากกินแบ่งรัฐบาล มี 2 มี 7 มี 9 มี 70 72 73 90 92 94 71 73 194 เลขท้ายมี 549 54 54 56 59 43 46 49 มาตามต่อครับ อาจารย์สมบุญครับ มี 2 มี 7 มี 9 ครับ อาจารย์เอกลาภมี 5 กับ 7 ครับ กับ 9 ฉลามขาว 578 ครับ อาจารย์บุญทรงมี 3 มี 7 มี 8 ครับ จับใส่จั่งซี้ได้ครับ ผมว่า 75 นี่ก็ 7 79 เพราะว่าเข้าบ่อยครับ อาจารย์บุญทรงกับอาจารย์เอกลาภครับ นี่ 64 ครับ เข้าบ่อยครับ งวด 16 กรกฎาคมครับ 12 ครับ 21 มาตามต่อครับ อาจารย์บุญทรงครับ 79 75 ครับ มาตามต่อครับ บนดินข้อมูลสลากกินแบ่ง มี 5 มี 7 มี 9 7 กับ 9 ครับ 73 76 573 55 93 96 596 ผลงานงวดที่แล้วครับ 14 ครับ 41 ครับ มาตามต่อครับ บนดิน จะเข้าบ่ครับ หวยล็อกครับ 16 สิงหาคม เดินดีมาหลายงวดครับ เลขเด่นมี 0 มี 2 มี 5 มี 7 มี 9 เด่นสุดมี 2 มี 0 ครับ ในตารางนี่เข้าบ่อยครับ แต่ว่าส่วนมากจะเป็นเลขล่างครับ งวดที่แล้วเข้าไปที่ 46 ครับ 1 สิงหาเข้าไปที่ 46 มาตามต่อครับ งวดนี้ มี 10 13 15 16 18 20 23 25 ครับ 26 28 40 43 45 46 48 70 ครับ 73 75 76 78 93 95 96 97 ครับ ผมว่าครับ ส่วนมากในสามตัวนี่แหละครับ จะมา 025 นี่ครับ FC ครับ ไปพิจารณาเบิ่งครับ 75 ครับ ครับ ขอบคุณครับ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านมีโชค มีลาภ มั่งมีสีสุขครับ สวัสดีครับ